เมื่อเรามี smartphone หรือมือถือเครื่องหนึ่งแล้ว อุปกรณ์เสริมที่แทบจะขาดไม่ได้เลยนั้นก็คือ battery สำรองหรือ power bank นั่นเองครับ แม้ว่า smartphone ในปัจจุบันจะพัฒนาให้มีขนาดความจุ battery ที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่สามารถรองรับการใช้งานที่หนักๆได้ครับ โดยเฉพาะคนที่ต้องออกไปนอกสถานที่บ่อยครั้ง ก็ต้องมี power bank ติดตัวอยู่เสมอ เพื่อความต่อเนื่องในการใช้งาน smartphone นั่นเองครับ ยกตัวอย่าง power bank ที่มีความจุ 30,000 มิลลิแอมป์อก็สามารถชาร์จกับ smartphone ทั่วไปได้ 7-8 ครั้งเลยทีเดียว วันนี้ TechLife Thailand จะมานำเสนอวิธีเลือก Power Bank ให้เหมาะกับอุปกรณ์ที่เราใช้อยู่ครับ 1. เราใช้ smartphone หรือ tablet หรือเลือกให้เหมาะสมกับขนาดความจุ battery ในอุปกรณ์ที่เราจะชาร์จครับ เช่น ถ้าเรามี smartphone battery 3,000 มิลลิแอมป์เราอาจจะเลือกใช้ power bank ที่มีความจุตั้งแต่ 10,000 ถึง 20,000 มิลลิแอมป์ครับ แต่ถ้าหากเราต้องการชาร์จ tablet หรือเราเป็นคนที่มีอุปกรณ์หลายเครื่อง อาจจะต้องเลือกใช้ power bank ขนาดความจุ 30,000 มิลลิแอมป์ขึ้นไปเลยครับ 2. แบรนด์และความน่าเชื่อถือ power bank ที่วางขายในตลาดนั้นมีหลากหลายแบรนด์ด้วยกันครับ ไม่ว่าสถานที่ผลิตจะเป็นประเทศเดียวกันแทบทั้งหมดก็ตาม แต่ก็มีความแตกต่างกันในเรื่องของการควบคุมคุณภาพสินค้า ซึ่งส่งผลต่อความทนทานและประสิทธิภาพในการใช้งานของ power bank แต่ละแบรนด์ครับ ดังนั้นควรศึกษาหาข้อมูล ดูรีวิวต่างๆของแต่ละแบรนด์ให้ดีว่า power bank แบรนด์ไหนมีความน่าเชื่อถือ และสินค้ามีคุณภาพ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อครับ 3. ดีไซน์ ขนาด น้ำหนัก รูปร่างหน้าตาและขนาดของ power bank ก็มีผลต่อการตัดสินใจซื้อเหมือนกันนะครับ รวมไปถึงน้ำหนักของมันอีกด้วย ความจุที่มากและขนาดที่หนักหรือใหญ่โต ก็เป็นปัญหาในการใส่กระเป๋า หรือพกพาไปไหนต่อไหนได้นะครับ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของพอร์ตเสียบสายชาร์จอีกด้วย ซึ่งต้องดูว่า power bank รุ่นที่เราจะซื้อนั้นมีกี่พอร์ต รองรับการชาร์จสูงสุดได้กี่อุปกรณ์ต่อครั้ง และสามารถชาร์จได้แบบ Quick Charge หรือไม่ รวมไปถึงระบบแสดงระดับ battery คงเหลือ ต้องดูว่าเป็นแบบไหน เช่น แบบไฟ LED หรือแบบมีจอดิจิทัลแสดงตัวเลขเปอร์เซ็นต์แบตคงเหลือนั่นเองครับ การเลือกซื้อหรือเลือกใช้ power bank ยังมีอีกหลายปัจจัยนะครับ เช่น ราคา การรับประกันสินค้า การใช้งาน ความถูกใจ ดีไซน์ รูปร่างหน้าตา ความจำเป็นที่เราจะต้องใช้อีกด้วยครับ ซึ่งเราสามารถยืดหยุ่นได้ตามความเหมาะสมนั่นเองครับ ติดตามข่าวสารและสาระความรู้ดีๆได้ที่ TechLife Thailand ทุกวันเลยนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดเปิดแจ้งเตือน Channel ของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ